นกถ่ายขนอยู่ถ้าหากเปลี่ยนกรงจะหยุดถ่ายไหมครับ อ่ามันจะหยุดสักแป๊บหนึ่งเวลาเวลาเราถะเปลี่ยนกรงอะนะคือคือการการที่นกจะชะงักหรือไม่ชะงักเนี่ยมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมมันรวมถึงกรงด้วยกรงก็คือเหมือนบ้านอ่ะกรงก็เหมือนบ้านของของคนนี่แหละเวลาเราย้ายบ้านเปลี่ยนบ้านเนาะเราก็ต้อง สำรวจให้ดีทางไหนอยู่ตรงไหนที่ไหนอยู่ตรงไหนนะห้องน้ำอยู่ตรงไหนการเข้าห้องน้ำเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้ห้องนอนอยู่ตรงไหนเหมือนกันพอเปลี่ยนกรงอ่ะนกมันก็ต้องมาปรับตัวกับกรง พอจิตใจมันหันมา เรื่องปรับเรื่องกรงเนี่ยเรื่องขนมันอาจจะ ชะงักไปแต่ไม่นานหรอกไม่นานครับแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็กลับมาถ่ายถ้าเราดูแลมันดีนะคือพยายามให้มันอยู่เงียบๆพอเปลี่ยนกรงก็ย้ายมาอยู่เงียบๆครับย้ายมาอยู่ที่ ที่ตรงที่ไม่มีใครเดินผ่านไม่มีอะไรให้นกมันระแวงอ่ะเดี๋ยวมันก็ถ่ายต่อเนื่อง เนาะ